สวัสดีครับนะนะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ JK Fishing Channel ครับผมทริปนี้มาที่เขื่อนศรีครับ เดินทางมาถึงตั้งแต่เมื่อคืนเนาะก็มาหาน้ากล้องครับ ก็มาช่วยกันตามหาสัตว์ใหญ่ของที่นี่ครับ แต่ว่าที่นี่มันเป็นหมายฟรีนะครับ เอ่อ ตรงนี้มันเป็นหมายอะไรนะน้ากล้อง มันเขาเขาเรียกว่าอะไรน้ำตกน้ำตกอะไรนะ
ตกแม่
แม่อ๋อน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นครับนะนะ ก็พิกัดเนี่ยมันจะน่าจะปักยากครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งเป็นเป็นระยะทางแล้วกันเนาะง่ายดีนะครับ ก็ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวตามลุ้นดูครับ
ต้องให้ถึงมือนะ
ตีเหยื่อชุดแรกไปแล้วนะว่าเป็นยังไง ไปแต่เมื่อคืนมีผลงานอยู่เดี๋ยวมีภาพบางส่วนครับเล็กๆน้อยๆให้ดูนะครับแต่ว่าเป็นปลาของน้ากล้องนะครับแต่ว่า
เด
จังหวะนั้นน้ากล้องแกลีลาเยอะครับผมก็จัดให้เลยโอเคนะนะไปเดี๋ยวตามลุ้นกัน
ครับผม
สวัสดีครับ
กลางคืนครับผม
เฮ้ยนะแจ็ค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 เร็ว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  อันอันอันที่สามอันที่สามอันที่สี่ไงอยู่นั่นน่ะ
โอ้ผีไก่กินวะเฮ้ย เข้าตอแล้ว
ไม่เข้าไม่เข้า
ออกมาไหม ออกไหม อีกสองก้อน เออเล่นเล่นเล่นนะเฮ้ยออกมาแล้วเฮ้ย มาแล้วมาแล้ว โอ้ถ่ายให้แกด้วยเหรอ
อืม ถ่ายตั้งแต่แกวิ่งลงมาเนี่ย
สิบสองปอนด์เล่นแล้วเว้ย เล่นสายหวานด้วย
สิบสองปอนด์น่ะแล้วกล้องมันงัดได้ที่ไหนวะ
มันเป็นเขิบนะตรงเนี้ย หวายรุ่นเดียวกันเลย
โอ้ย
ลูกมันตกใจเลย
อย่าหาทำนะนะนะ สิบสองปอนด์นะครับ
เอออย่าหาทำนะสิบสองปอนด์ แต่ที่แน่ๆลูกมันตกใจแล้วเนี่ย
มาแล้วก็ มา นิดเดียวติดขอบบนนิดเดียวเบ็ดเล็ก
ดึกๆเข้ามานี่ได้ไหมเดี๋ยว
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วนะกล้อง
เลยเหรอ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วผมไป
ลงเลยนะ
ยังไม่ได้ ยัง เอา เอาเยี่ยมโอเค
มาแล้วครับ อู้ใหญ่ของผมอีก ใหญ่กว่า โอ้โหแล้วกินแบบกี่ปอนด์นะสิบสอง
ยังทำได้ สิบสอง
ต้องให้
สิบสองปอนด์นะฮะเอ็นเต็มเอ็นเต็มป่ะ
ต้องให้
โหลด
ต้องให้หนูด้วยนะ
เต็มเลย
โอ้
ลงไปแล้ว
ถ่ายอยู่ในน้ำ
คนนู้นลงไปแล้ว เนี่ยเอามาใกล้ นี่ นี่ครับ
โอ้โห เกาะดีนะเกาะข้างบน
ชิ อ่าชิโน่เบอร์สอง นี่ครับชิโน่เบอร์สองแล้วกล้องแกะอยู่นะครับ นี่ครับ แค่นี้ติดเดียว
ชินุเบอร์สอง เพิ่งมัดเมื่อคืนหรือเปล่าเนี่ย
เมื่อคืนครับ นี่เบอร์สอง
ชินุเบอร์สอง เพิ่งมัดเมื่อคืนกัน
เนี่ย
เที่ยงคืนกว่าๆแล้วเมื่อคืน
สายโหลดสิบสองปอนด์นะนะ
เฮ้ยตีสามนี่หว่า
สายหวาน
สายหวานสิบสองปอนด์
ตีสาม โอ้ โอ้
ไอ้ปลาขอเราโชว์ป่ะ
ฮะ
ทำยังไงนะ
อย่างนี้
เออ ตามลุ้นตามเชียร์ใช่ไหมอย่างนั้นอ่ะ
ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อเลยครับนี้
ครับจัดไป
<laughs> ต้องอย่างนี้
นะครับ
ไปเต้นข้างล่างนี่ไป
ไปแล้วครับไปแล้วครับช่วงนี้
อืมถ้าถ้าผัดนี่ยกเท้าเลยนะเนี่ย
เที่ยงครับนะนะ พักกินข้าวครับนี่กำลังทอดไก่นะครับ ง่ายๆ ก็มีข้าวทอดไก่เนาะ มีไข่เจียว นะครับ ไปแล้ว นั่นนะครับ คอยเธอมาตั้งนาน ไปแล้ว โอเค ไป ก็ทั้งวันครับมีกินสองทีได้หนึ่งตัว
เดี๋ยวไม่ติด
เนาะ โอเคตอนนี้มันก็เงียบๆครับเพราะว่ามันเนี่ยครับฝนตกอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่า โอเคตามลุ้นตามเชียร์ผม ไป
อุตส่าห์เก็บเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย
ครับนะนะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสี่โมงครึ่งนะครับ ก็ทั้งวันครับ กินแค่สองครั้งนะครับสำหรับของผมก็ได้หนึ่งตัวเนาะ ก็มันเป็นหมายดิบครับหมายที่ไม่มีการอ่อยเนาะเนี่ยผมก็จะมาให้ดู วิวด้านบนนะครับ เนี่ย กว้างนะครับ ลานตีเนี่ยโอ้โห เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เนี่ยครับนะนะ เนี่ยฮะลานตี เนี่ยครับผมก็ตีอยู่ข้างล่างนะครับ ตีกระจายนะครับตีกระจายแล้วก็ เนี่ยหน้าเต็นท์ นั่นก็เป็นของส่วนของนักกล้องนะครับ หน้าตีเบ็ดเนี่ยกว้างมากยาวไปถึงข้างในเลยนู่นเลยนะครับยาวไปจนถึงข้างในเวิร์กนู่นเลยนะครับ ก็สามารถนำรถเข้าไปได้อีกนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เข้าไป เนาะ ก็เนี่ยครับช่วงเย็น โอเค
มันแจ็คขาดไปแล้ว
ขาดเลยอ๋อไม่ขาดน่าจะง้าง
ไม่ขาดนะ
นี่ครับตะหว่างไปถ่ายให้นะนะครับปี๊ดเลยตะกี้ โอ้ ง้างครับ
นะ
อันนี้แค่สองตัว
มันวิ่งเลยเนาะมันลากไปเลย
โอเค ไม่เป็นไรครับนะการเนี่ยครับผอบอแล้วก็ นับเปิลนะครับ เรียบร้อย
ของแรงแข็งขัน
ส่วนพ่อหนุ่มพระเตี๋ยวแดงตรงนู้นก็ไปเล่นกับปลานะครับโอเค ไปเดี๋ยวดูกันต่อครับนะนะ อ่ะนะนะ <coughs> เมื่อกี้เราก็ เสียจังหวะเป็นหนึ่งช็อตนะครับอ่ะเย็นละ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าช่วงเย็นเราทำอะไรกันบ้างนะครับ มาไปดูกัน อ่ะ ชุดตากล้องก็เตรียมเหยื่อชุดใหม่ลุยคืนนี้แล้วนะครับ ก็จากพ่อหนุ่มเตี๋ยวแดงก็ เปลี่ยนเป็นชุดเต็มยศนะครับ พร้อมลุย
ผมลุยแล้ว
นะครับ สองแม่บ้านก็เตรียมทำกับข้าวเย็นครับ วันนี้เราก็จะมี กะเพราแน่ๆละหนึ่งอย่างเนาะ อ่ามีไก่ทอดตั้งแต่ตอนเที่ยงก็ยังทานได้อยู่นะครับ อันนี้เห็ด เห็ดอันนี้น่าจะไปเก็บมาเนาะ
เก็บรังพวก
เก็บละโงกอ่าไปเก็บมานะครับอันเนี้ยเก็บมาข้างบนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ผักผักกาดดองเนาะแล้วก็
ไข่
ผมก็หุงข้าวครับแม่บ้านก็หุงเป็นข้าวเช็ดน้ำนะครับ โอเค ไปเดี๋ยวเราลุ้นกัน ก่อนมืดนะครับ ว่าจะเป็นยังไง
เอ้ยเอาแล้วเอาแล้วกดแล้วกดแล้วเปิดกล้องไหม เอาแล้วครับผม เอาแล้วครับผม มองไม่เห็น
ไม่เท่าไหร่เลยนะ
ตัวเล็ก
อืมไม่เท่าไหร่แต่ว่าแรงดีที่เป่งเลย
มันมีอย่างนี้นะ โอ้มันคือหลังตีเสมอแล้วเว้ย
ปากล่างถึงว่าวิ่งไส้แตกเลย
เองนักเลงพอ มาแล้วครับนะนะ สายสี่น่าจะได้อยู่ ไป ครับนะนะ รอมาทั้งวันครับ กินครั้งที่ห้า ได้มาอีกตัวครับเป็นบิ๊กหวายนะครับ เต็มปากตัวเนี้ย โอ้โห ก็จริงๆอ่าจริงๆวันนี้ผมตั้งใจอยู่แค่ถึงตอนเย็นใช่ไหมครับ แต่ว่า พอดี อ่า มันน่าลุ้นตอนกลางคืนนะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยช่วยนักกล้องได้ไปตัวหนึ่ง ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวคืนนี้อยู่อีกคืนหนึ่งเนาะไว้เป็นไง ตอนนั้นนะ มาแล้วมาอีกแต้มหนึ่ง หมายดิบก็มีตัวนะครับผม เออ ไป สวยๆ ต่อเนื่องเลยนะนะ ไปทิ้งฟ้าเจอแล้ว นะเจอแล้ว อยู่ที่กระบังนะ ติดปลายปากด้วย ติดปลายปากด้วยเจอแล้ว เจอแล้วมาต่อเนื่องเลยนะนะ นี่ครับ นางฟ้า เขื่อนศรี หมายดิบ มันเป็นตัวอย่างนี้นี่เอง มาจนได้
สองเนาะของที่นี่นะ
ตัวที่สองของที่นี่ครับนักกล้องกดไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ
นั้นลูกมัน
ดูไซส์ ก็ผมว่าก็
นั้นลูกมัน
สำหรับผมมันโอเคแล้วล่ะครับ ว่าทั้งวัน มาแล้ว มาแล้วนางฟ้าเขื่อนศรีหมายดิบ เอ้ย
เย่เย่
โอ้โหทั้งวันครับผม เจอแล้ว เหยื่อใช้ส่วนหนึ่งนะครับอ่ะ การถ่ายรูป
กลับบ้านได้
อ่ะครับนะนะตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงกว่าแล้วนะครับ ก็ตะกี้ก็วุ่นวายครับสองตัวติดเนาะ ก็เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมขอตัวไปทานข้าวครับกับนากล้องแล้วก็ นาเปิ้ลนะครับแล้วก็ผบนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศ กันนิดหน่อยเนาะ ก็ลุ้นครับให้มันปีนปาร์ตไปกินข้าวก่อน ไป ไปทิ้งไว้ครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ สวยงามเสมอนะครับธรรมชาติ
สวยสวยงามเสมอครับ
อ่า ไปครับ ครับนะนะ กินข้าวเสร็จนะครับ ก่อนที่ผมจะไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ คราวนี้ตีเบ็ดทิ้งไว้ครับนะนะ พอดีผมไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายนะครับ ปลาหมอตะกับครับ กินกลางคืน เออ เอาเนาะ ก็เกือบครบทุกชนิดแล้วครับ โอเค ไป ตะกับน้อย เออ ไปเลยครับ นะครับนะ อาบน้ำมาเปลี่ยนเสื้อผ้า เก็บเบ็ดจะเปลี่ยนเหยื่อนะครับ แต่กลับน้อยตัวที่สองของคืนนี้ มาอีกหนึ่งชนิดครับนะ ปรากฏครับ เออ หลากหลายมาก ครับปรากฏ มาแล้วครับตัวที่สองนะนะ มาเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ ติดมินเดิน ปล่อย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 วิ่ง ไม่ต้องขึง
มาแล้วเหลืออย่างเดียวคือโคตรรถถัง โอ้ย อุ้ยมายังไง
เอา gripper ดีกว่าจะบาย
โอ้ยความหมาน
สองโลสี่
สองโลสี่ครับชนะ
สองโลสี่
อืมสองโลสี่ โอ้โหนะ ก็ถือว่า
ใช้สองโลสี่
ถือว่านะประสบความสำเร็จอ่า
เจอแล้วโอ้มันไม่ใช่หมายอ่อยไม่ใช่หมายเลยมันยากมาก
มันยากนะไม่ใช่ของอ่อยเนี่ย เจอยากนะ โอ้โห
ยากมาก
อืม เนี่ย ตากล้องอยู่ไหน นะตากล้องอยู่นี่
โอ้โห สุดยอด
สุดยอดแล้วครับผม
มาแล้ว
โอ้โห ต้องโปรยใส่ถังไว้ก่อน
อืม อ่ะครับนะนะ สิบโมงครับ จะออกเที่ยงนะครับผมก็ทยอยเก็บเต็นท์ของผมฝั่งนู้นเสร็จละก็เหลือแต่เต็นท์ของนักกล้องนะครับไว้หลบแดดกันอยู่ ก็ เหยื่อก็ใกล้จะหมดแล้วครับวันนี้ผมก็เล่นสูตรหนึ่งเนาะแล้วก็มีสูตรสองผสมไอ้ลำระเบิดด้วยนะครับ แต่ว่าหลักๆก็ผมดูแล้วมันก็กินเน้นๆเหยื่อหอมไว้ครับที่นี่ ก็ หมายก็โอเคครับแต่ว่ามันไม่ใช่หมายอ่อยอย่างที่บอกครับถ้านานาจะมาก็พักผ่อนได้ครับกางเต็นท์แคมป์อะไรได้เลยแต่ว่า ถ้าจะเน้นปลาเนี่ยก็ก็ต้องลุ้นครับ เพราะมันไม่ได้อ่อยเลย เนาะ ก็เมื่อเช้าก็มีสองแต้มจากนักกล้องนะครับแล้วก็ เราก็พักทานข้าวเช้ากัน เนาะอันนี้ก็ลุ้นช่วงสองชั่วโมงสุดท้ายว่าจะเป็นยังไงนะครับ ชมหน้า นางฟ้าเขื่อนศรี นี่ เจอจนได้ ไปนานาลุยครับ มาแล้วครับนานะ นั่งคุยอยู่เพลินครับ นี่ครับ แวดยาวเลย ไปไปไปเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน นี่ครับ มาแล้วครับแต้มที่สามของวันนี้ Thailand Fishing
มาติดๆครับ
มาติดๆครับผม อ่า เหยื่อสูตรหนึ่งไหม
สุดหนึ่งอ่าสุดหนึ่งครับผม
สูตรหนึ่ง อ่า
ของน้าแจ็คสุดหนึ่งครับผม
อ่าแน่นอน
สุดหนึ่งสุดสุดหนึ่งตลอดเลย ทุกตัวใช่ทุกตัวที่นี่สุดหนึ่งของน้าแจ็คนะฮะ
ใช้ได้ อ่า
อ่า
สวยงาม
อันนี้จะบอกใครนะครับผม
อย่าบอกนะ ไป
<laughs> จากใจ
ลุ้นต่อไปครับยังมีเวลาอีกสองชั่วโมง
ธรรมชาติสวยงามเสมอครับจากใจ Thailand Fishing ครับผม
เยี่ยม นี่
สูตรหนึ่ง
โอ้แต่ละไซส์เจ็ด
เจ เค Fishing ครับ
ไซส์เจ็ดไซส์แปดเลยนะ โอ้ใหญ่
เอาตัวนี้ก็ได้เนี่ย นาเบ็ดได้
ครับนะนะ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับ ก็ผมมาที่นี่ก็ เอ่อตั้งแต่เมื่อคืนก่อนก็เท่ากับว่า สองวัน เนาะ หนึ่งคืนครึ่งวัน ก็ผลงานปลารวมนะครับก็ มีของผมแล้วก็ของนักกล้องนะครับก็เป็นบิ๊กหวาย ห้าตัวเนาะ แล้วก็ เอ่อพวก ปลาเก็ตนะครับ แล้วก็มีสวายสวายลูกจุกน้ำนมสวายจุกน้ำนมนะกล้องตัวหนึ่ง
ตัวแรกครับผมต้องเอาไว้
เออ เนี่ยครับ
<laughs> เสื้ออีกแล้ว
แต่ว่าเราได้แบบ เนี่ยครับโคตรนางฟ้ามาหนึ่งตัว เนี่ย
นี่ครับผม
ใหญ่มากนะครับ ก็ เนี่ยครับผู้สนับสนุนนะครับ ไอตัวเนี้ยผมเอามาเล่นสายเขื่อนแต่ว่ากะมาเล่นสายหวานแต่ว่ามันก็งัดขึ้นได้นะครับตัวไซส์แปดโลเนี่ยครับ นี่ครับ บิ๊กเลย เล่นตัวนี้สายสิบสองปอนด์ก็เอาอยู่นะครับแต่ว่าคัน weight action ดี
อ่าขึ้นช้านะขึ้นช้าเพราะว่าอ่าชัวร์
ช้าแต่ว่าชัวร์ อันนี้ฝากด้วยนะครับอ่า Fishing Road นะครับเดี๋ยวผมขึ้นหน้าเพจอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็คันก็เป็นนะครับ ไอ เอ็ม แปด weight ก็อยู่ที่แปดสิบหกครับนะนะ เนี่ยครับสายหน้าดินสายปลาเก็ตนะครับสายหวาน โอเค ก็ ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวนี่ปิดคลิปกันนะกล้องเลย เนาะ
ปลาขึ้นมาเลี้ยง
โอ้โห อืม ใส่โหด
ดิบหวาย
นั่งสิ
ก็จะเป็น
นั่งสิ
นะหมายนี้เป็นหมายหมายดิบเนาะ
หมายดิบครับ
หมายดิบไม่ได้อ่อยอะไร
ไม่ได้อ่อย
ครับผม ก็จะประมาณนี้ฮะได้ตัวนี้ถือว่าโอ้โหถือว่าฟุกของผมนะแต่น้าแจ็คไม่รู้นะแต่ว่าฟุกของผมอะ
อืม
เออฟุกอ่าไม่ต้องคู
เออ
อืม
นี่ไง
จริงๆไอ้นี่ผมได้หลายตัวนะหายหมดเลย <laughs> เหลือตัวเดียว
ออกไปแล้วมั้งกด
ขยงอ่าปรากฏอ่าปรากฏเหลือง
เหลือง
ตัวเล็ก
หมายนี้ก็ เอ่อขออนุญาตไม่ได้ปักพิกัดนะครับเพราะว่า ตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นเขาเรียกว่าหมายเหมือนเหมือนหมายคนรู้จักหมายชาวบ้านแถวเนี้ยครับ แต่ว่าถ้าน้าๆอยากมาเนี่ย ทักมาหาส่วนตัวได้นะครับผมกับน้าก้องนะครับเดี๋ยวจะแนะนำทางเข้าหรือบอกพิกัดให้นะครับ
ตัว ครับ
อ่าแต่ว่าขออนุญาตไม่ปักนะครับอย่าว่ากันนะครับ <laughs> ไม่อ่อยนะ
แต่ ครับไม่อ่อยนะ บอกตรงๆเลยไม่อ่อยแล้วก็ต้องใช้ความอดทนสูงนะ เออไม่ใช่มาไม่ได้ตัวบ่นพวกผมไม่ได้นะ
ใช่
เพราะพวกผมก็ไม่ได้อ่อย <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าอ่อย
เออ
ส่วนใหญ่จะหาว่าอ่อยไงก็เลยไม่ไม่ได้อ่อยต้องบอกไว้ก่อนไง
คือหมายดิบเลยนะนะ
อืมหมายดิบ
ไม่มีเลยไม่มีทุ่นอ่อยไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ถ้ามาก็ถ้านานะไม่ซีเรียสเรื่องปลาครับแนะนำเนาะมาพักผ่อนมาแคมปิ้งอะไรได้บรรยากาศดีครับ
อืม บรรยากาศได้เย็นสบาย
อ่า
ถึงจะอยู่กลางโล่งแจ้งเงี้ยสบายข้างบนนี่จะเป็นต้นไม้นะ
อ่าเป็นต้นไม้มีเราจอดรถได้เลย
ต้นไม้แต่ว่า จอดรถได้ลานมีลานกว้างอยู่
นั่นนะครับ
แต่ผมเลือกตรงนี้เพราะว่าใกล้เบ็ด
อืมมันใกล้เราก็มา
อืม
มากางแคมป์กางอะไรแล้วก็ตีเบ็ดหน้าแคมป์ได้เลย
ครับน้ำสะอาดครับใส
โอ้โดดเล่นได้เลยครับ
อ่าใสมาก
อืม ก็ มีอะไรไหม
อืมก็ฝาก
อ่า
สุดท้ายก็ฝากนี่นะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นี่กด subscribe ท่านใดที่ยังไม่ได้กดนะ
ครับผม
เจ เค Fishing นะ Channel กับ Thailand Fishing Thailand Fishing นะ
ครับ ครับ
Thailand มี
ไทยแลนด์ Fishing Thailand
เอ่อ Thailand Fishing อ่า
Thailand Fishing ก็ได้เออ
Thailand Fishing อะไรต่อไหมครับไม่มีนะ
ไม่มีนะไม่มี
ชื่อช่องตัวเอง <laughs> ครับผม
<laughs>
นั่นแหละครับ
อ่า
ท่านใหม่ๆที่เข้ามารับชมก็นะฮะรบกวนนิดนึงให้กำลังใจตรงกด subscribe ให้หน่อยดูดูไม่ดูก็ว่ากันอีกทีนึงครับอาจจะไปเลือกชมชมกันเนาะคลิปมีหลายคลิปดีๆทั้งนั้นครับดีมั่งไม่ดีมั่งแต่ละคลิปมันก็ผสมผสานกันไป
ครับ
อย่าอ่า นี่นั่นนะ
ก็เน้นความบันเทิงแล้วก็เน้นหาหมายตกปลาใหม่ๆให้น้าๆนะครับโอเค
อ่าเนี่ย ให้นานาอ่า ครับ
ก็สำหรับผมก็ไม่มีอะไรครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เช่นกันนะครับแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็จะทำคลิปหรือว่าคอนเทนต์ดีๆร่วมกับนักกล้องนะครับ Thailand Fishing เรื่อยๆนะครับ
ครับ หรือนานะท่านใดอยากอ่าร่วมทริปกับพวกเราก็ได้นะ
อ่า ทักมาเลยครับ
อ่าทักมาเลย
ไปด้วยกันถ้าไม่ซีเรียสนะครับ
อ่า อ่า
ทักมาเลย
สบายๆถ้ามีเวลาให้พวกเราก็ให้เวลาเต็มที่เลยครับครับ
อ่า
อ่าอย่าเลอะดิโตอิ่มเกิน
เออ
<laughs> ตีเลย โอเคเดี๋ยวตัวนี้ถ้านั่นเดี๋ยวเราจะปล่อยไปนะฮะเล็กเลย
อ่าตัวเล็กเดี๋ยวเราปล่อย
อ่าตัวแรกเราเราต้องใส่กระชังไว้อยู่แล้วโอเคครับผมจากลาด้วยบรรยากาศดีๆที่นี่เนาะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
อีใส บิ๊กไว โคตรนางฟ้า นี่ปล่อยนะปลาเล็กหมอเหมือนี่ปล่อยนะ เอาหมอปัตเตอร์ ปัตเตอร์น้อย ปลาหมอปัตเตอร์น้อย ได้อยู่นะปัตเตอร์ไม่ใช่ไม่ได้นะได้อยู่นะ ไป โอ้ลูก หมอตะกรับ หมอตะกรับ หมอ